เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง cleanblast ยี่ห้อ Dimension นะครับ รุ่น OFFSOON Mark II นะครับ โดยจะสามารถ clean ได้ทั้งเป็น Single Fiber เช่นพวก SC LC เป็นต้นนะครับ ไม่ก็เป็น TRASCEIVER Module พวก LC ได้นะครับ โดยด้านหน้าตัวเครื่องก็จะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม program number นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึงมากที่สุด 9 ระดับนะครับ ก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ ส่วนด้านข้างแถบตรงนี้จะเป็นระดับของของเหลวนะครับ ว่าตอนนี้มีอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นฟิลเตอร์ในการกรองพวกน้ำมันที่มาจากท่อลมนะครับ โดยตัวฟิลเตอร์สามารถปรับระดับ pressure ได้นะครับ ลมที่ต่อกับฟิลเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งเป็นไนโตรเจน หรือเป็นอากาศแห้งทั่วไปนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้นะครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดสวิตช์ pressure ของของเหลวนะครับ ปุ่มในการเปิดใช้งานของตัวมือจับกดตรงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถกดฉีดทำความสะอาดได้นะครับ ก็จะมีปุ่มในการ drain ของเหลวออกจากเครื่องนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับในการใส่ของเหลวนะครับ โดยของเหลวที่ใช้ในการทำความสะอาดก็คือ solvent ของ 3M นะครับ โดยวิธีการเติมน้ำยานะครับทำการปิดสวิตช์ pressure ของของเหลวก่อนนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ สวิตช์ด้านหน้าเครื่อง แล้วก็เปิดฝาได้เลยนะครับ ก็เติมของเหลวได้เลย ส่วนวิธีการเดินของเหลวออกจากเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์ที่เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ของเหลว จากนั้นกดปุ่มสีแดงนะครับ ก็จะเดนของเหลวถ่ายออกจากเครื่องได้นะครับ อันนี้จะเป็นมือจับนะครับในการทำความสะอาด ก็จะมีปุ่มกดนะครับ ตรงนี้ในการปล่อยของเหลว ก็ตรงนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับชนิดของไฟเบอร์นะครับต่อไปครับก็จะเป็นขั้นตอนในการ clean นะครับ โดยจะเริ่มจากการ inspection ก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็น DUT กับเป็นที่ใช้ได้เป็นคือ LC module นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีรอยสกปรกอยู่นะครับ จากนั้นจะทำการ clean นะครับ ก็ inspection อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่า สะอาดขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดูคลิปของพวกเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง FES Thailand ของพวกเราเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ และอย่าลืมกดไลค์ Facebook Page FES เพื่อติดตามข่าวสารของพวกเราและกดติดตาม และกดแชร์โพสต์หรือคลิปของพวกเราเพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษจากเรานะคะ อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ กด Subscribe ด้วย Subscribe ได้ยังคะ